นี่คือการ์ตูนที่ดูแล้วโคตรเบียวครับกับ idatenjump เจ้าหนูนักซิ่งสิงภูเขา
จงลุกโชนเฟรมไคโต จงร้อนแรงและดุดันให้เหมือนกับใจของฉันเลย idaten Miracle Jump
อนิเมะในตำนานอีกหนึ่งเรื่องครับที่อยู่ในใจของเด็กไทยในตอนนั้น และถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเหล่าเด็กๆพวกนั้นจะไม่เด็กแล้วก็เถอะ โดยเนื้อเรื่องของอนิเมะเรื่องนี้ครับก็จะเล่าถึงยามาโตะโชเด็กชายชั้นประถมผู้ที่ชื่นชอบใน mountain bike เป็นชีวิตจิตใจนะครับและได้รับคำท้าทายจากพี่น้องซาเมจิมะแห่งทีมชาร์กทูธให้มาแข่ง mountain bike battle ครับโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าหากโชเป็นฝ่ายแพ้ X Zone เนี่ยจะต้องตกเป็นของพวกเขาครับซึ่ง X Zone เนี่ยมันคือสถานที่แห่งความทรงจำของโชและก็พ่อของเขา รวมถึงเป็นสนามซ้อม mountain bike ของผู้คนในละแวกนั้นนะครับนี่เองครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อเดิมพันเอาสถานที่แห่งความทรงจำนั้นกลับมาก่อนจะตกไปอยู่ในมือของทีมชาร์กทูธเพียงผู้เดียว แต่อยู่ๆครับก็มีหมอกสีดำห่อหุ้มร่างกายของพวกเขา และพอฟื้นรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีครับพวกเขาเนี่ยก็ถูกวาร์ปมาอยู่ใน X Zone เป็น X Zone ที่เหมือนกับสนามซ้อมของพวกเขา แต่ X Zone แห่งนี้ครับมันเต็มไปด้วยนักแข่ง mountain bike ฝีมือดีมากมายหลายคนครับที่ถูกดูดมารวมตัวเช่นเดียวกับพวกโช และหนทางเดียวที่จะกลับไปยังโลกเดิมได้ครับก็คือต้องแข่ง Idaten Battle และเก็บรวบรวม Gold Emblem ให้ได้ 10 อันเพื่อออกเดินทางไปยัง X City ครับเพื่อที่จะเปิดประตูที่ถูกผนึกและกลับไปยังโลกเดิม และการแข่งขันของพวกเขาจะเป็นเช่นไรจะสามารถกลับมายังโลกเดิมได้หรือไม่ครับก็ต้องไปติดตามกันให้ได้ในเจ้าหนูนักซิ่งสิงภูเขา